Oh My Good Skin Cushion นะคะ ให้งานผิวแบบเกาหลีเหมือนที่เขาเคลมมาจริงๆ ผิวฉ่ำผิววาว ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ง่าย ไม่จับกับรอยแห้งนะคะ เวลาลงไปแล้วนอกจากความฉ่ำอะคือไม่เหมือนมีอะไรอยู่บนผิวอะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง Gamiiz1 อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้แกมเพิ่งถ่ายรีวิวนี้ไปเลย เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบไมค์ฉันนะไม่น่าจะจับเสียงฝนหึมหึมหึมข้างหลังหรอกฟัง footage คือแบบว่า <laughs> กระหน่ำไม่เหลือก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวคุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดจาก 2P Original ซึ่งอะไร ซึ่งช่วงนี้แบรนด์เขานัดกันออกคุชชั่นเนาะทุกคน ปั่นรีวิวเสียหายให้ทุกคนนะคะอันนี้คือ 3 ตัวที่เพิ่งออกมาล่าสุด แกมอะทำรีวิวคุชชั่นตัว Happy Sunday แล้วก็ Run ไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะคะมาถึงตาของน้อง 2P Original Oh My Good Skin Cushion นะคะ มี SPF 50 PA บวกบวกบวก ต้องออกตัวก่อนเลยว่ารีวิวนี้ทำในฐานะที่เรารักลิปเขามากๆ ชอบลิปเขามาก แล้วก็ที่ทาตาเขาอะเป็นที่ทาตาตัวหนึ่งที่แกมพกไปที่อเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งใบหน้านี้นะคะ จะมาจากคุชชั่นนะคะ palette ตาของเขาแล้วก็ลิปของ 2P Original ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้พิกัดของต่างๆนะคะ เปิดดูในคอมเมนต์ได้เลยนะคุชชั่น 2P Original นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาเรียกชื่อตัวนี้สั้นๆว่าคุชชั่นน้ำแร่นั่นเองนะคะ บ่งบอกว่าจะมีความฉ่ำจะมีความเป็นน้ำหรือเปล่า เป็นคุชชั่นสร้างผิวดี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลี จะให้ finish ผิวสวยอิ่มน้ำเล่นแสงแล้วก็แลดูสุขภาพดีนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้จะไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ปรับสมดุลผิวแล้วก็ลดความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ มาเริ่มที่บรรจุภัณฑ์ของเขาก่อนเลยนะคะ น่ารักมินิมอลเป็นงานเกาหลีเกาใจมากๆนะคะ แล้วแกมชอบ detail ที่เขาเอาโลโก้เนี่ยมาไว้ตรงกลางนะคะ เปิดออกมานะคะ เพื่อนๆก็จะได้กระจกนะคะแล้วก็พัฟที่แบบเป็นผ้านะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อฟิล์มนะ เวลาเปิดออกมานะคะ เพื่อนๆก็จะเจอกับงานคุชชั่นแบบนี้นะคะแกมจะแตะให้ทุกคนดูเวลาแตะนะคะ แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นความวาว ความฉ่ำ ความเล่นแสงของเนื้อคุชชั่นของเขาสำหรับแกมนะคะ เนื้อคุชชั่นตัวนี้เป็นเนื้อคุชชั่นที่ฉ่ำมาก ฉ่ำกว่าตัว Run แล้วก็ตัว Happy Sunday เยอะมากๆ ให้งานผิวแบบเกาหลีเหมือนที่เขาเคลมมาจริงๆ แล้วก็ข้อดีของคุณน้องคนนี้เนี่ยเวลาลงไปแล้วใช่ไหม เขาจะไม่กองอยู่บนผิวอะเขาจะกลืนเข้าสู่ผิวได้แบบดูเป็นธรรมชาติมากๆ โดยที่ยังทิ้งความฉ่ำวาวไว้ แล้วก็ลงง่ายไม่จับกับรอยแห้งนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการคุชชั่นตัวหนึ่งฉ่ำๆทำงานอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันต้องการความชุ่มชื้น ต้องการผิววาวแบบเกาหลีสุขภาพดีนะคะ ตัวเนี้ยก็เป็นคุชชั่นตัวหนึ่งที่เนื้อฉ่ำมากสำหรับแกมอ่ะจะใช้ตัวนี้ได้อ่ะก็คือต้องไปเที่ยวประเทศที่หนาวๆเกาหลีญี่ปุ่นเลยประมาณนี้แกมว่าใช้ตัวเนี้ยถึงจะรอดเพราะแอบมีความรู้สึกว่ามันฉ่ำไปกว่าผิวแกมนะคะ เวลาลงไปแล้วนอกจากความฉ่ำอ่ะคือไม่เหมือนมีอะไรอยู่บนผิวอ่ะเหมือนแบบเป็นผิวเราที่ glow น้ำออกมา ปกปิดอยู่ที่ประมาณ light ถ้าเพื่อนๆต้องการกลบรอยดำรอยแดง ต้องการให้ผิวเป๊ะๆอ่ะมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยอาจจะไม่เหมาะตัวเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการปกปิด น้อยๆ แค่อยากให้สีผิวดูสม่ำเสมอ ต้องการลุคผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เน้นสุขภาพดีโชว์ผิวใสๆอะไรประมาณนี้นะคะ คุชชั่นตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 459 บาท ปริมาณ 15 กรัมนะคะ มีวางขายด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ แกมก็ไปสวอชเลือกสีมาจากวัตสันเดี๋ยวแกมขึ้นให้เพื่อนๆดู 4 เฉดสี ผิวแกมตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ MAC NC 15 ถึง MAC NC 20 นะคะ
สีคุชชั่นที่แกมได้มานะคะ จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ ซึ่งอันเนี้ยอยู่มาประมาณแบบ 7-8 ชั่วโมงแล้วเหงื่อก็ออกประมาณนึงเลยนะคะ สีค่อนข้างตรงแล้วก็สีไม่ได้ drop ขนาดนั้นเลยแกมว่าสีเนี่ยสำหรับแกมคือโอเคมากๆ
นะผิวฉ่ำผิวสวยดูสุขภาพดีเป็นงานผิวฉ่ำแบบคุชชั่นเกาหลีจริงๆ แต่แกมมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับผิวแกม 4 ชั่วโมงอะโดยที่แบบไม่ได้เจออากาศร้อนๆเลยอะขึ้นรถแล้วก็ไปถึงร้านอาหารที่มีห้องแอร์เลยอะใช้รอด แต่มาอีกวันหนึ่งที่แกมลองใช้น้องประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ คืออากาศร้อนมากๆนะคะ ใช้ตัวนี้แกมมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ คือไม่ได้ช่วยคุมมันแล้วก็ไม่ได้มีความเกาะผิวขนาดนั้น ความมันออกมาค่อนข้างเยอะ ก็มีคุชชั่นหลุดออกไปแบบเห็นค่อนข้างชัดเจน งานปัดกงปัดแก้มอะไรเงี้ยก็คือหลุดออกไป ข้อดีของตัวนี้ก็คือ เวลาเขาหลุดแล้วอ่ะเขาไม่เป็นคราบผิวยังพอดูได้ แล้วก็แค่ถูๆเนี่ยรองพื้นที่มันแบบอาจจะเหมือนเกือบจะตกร่องอ่ะ มันก็คือกลับมาเนียนเหมือนเดิม สรุปสุดท้ายนะคะ คุชชั่นน้ำแร่ของ 2P Original นะคะ Oh My Good Skin คุชชั่นตัวนี้เนี่ยสำหรับแกมคือเนื้อดีนะ คือให้ความผิวฉ่ำผิววาว ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ เป็นงานผิวเกาหลีที่เขาทำได้สวย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติกลืนเข้าสู่ผิว ไม่กองอยู่บนผิว ก็เวลาเหงื่อออกเนี่ยน้องเขาแบบไม่เป็นคราบเลยทุกคน แต่แค่ว่าที่หน้ามันอยู่แล้ว แล้วถ้าจะต้องออกไปเจอมลภาวะหนักๆอ่ะ แกมก็อยากได้อะไรที่ฉ่ำน้อยกว่านี้นิดนึง แล้วก็คุมมันติดทนนานได้ดีกว่านี้นิดนึง ใครที่ต้องการอะไรฉ่ำๆผิววาวๆสุขภาพดีเพื่อนๆลองไปดูได้แต่หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าแกมพลาดข้อมูลอะไรไปเพื่อนๆมาคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือมาคอมเมนต์ถามได้นะคะปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของแกมด้วยตัวนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ